Zotac จี ที เอ็กซ์ เจ็ดห้าศูนย์ Ti ก็ไหวแล้วครับ แค่นั้นก็ไหวแล้วครับ สบายครับ น่าจะตายตัวเปล่าสักตัว ถ้าได้ยิงอีกประมาณวิหนึ่งมันตาย แต่ว่าเราเราเราโดนหลายกระบอกมากเกินไปอะ มันโดนเยอะไปหน่อยฮะ เดี๋ยวพี่หัวร้อน เดี๋ยวพี่ก็เล่นกับแคน โอ้ยธรรมดาฮะ ผมชิวๆแล้วครับ นี่วันนี้โซโล่ก็โซโล่จนจบฮะ ยาวๆ ไอ เจ็ดเจ็ดห้าศูนย์ เอ พี เอส ก็วิ่งร้อยบวก ใช่ครับ ขอสักสิบคิวได้ไหมพี่วันนี้ขอหนักๆ รอดูกันครับว่าวันนี้ผมจะทำได้ไหม หน้าเขามาตัวหนึ่งแล้ว เห็นไหม แข่งทุกๆวันเสาร์หรือไม่ก็อาทิตย์ฮะ มีแข่งทุกอาทิตย์ ไม่ก็เสาร์ก็อาทิตย์สองวันนี้ครับ เจอทีจะก่อนหอม ดมอมเลียเอาให้ล้มเลย เอ้ย ใจเย็นใจเย็น อันนั้นไม่ดี อันนั้นไม่ดี ไอติมใช่ไหมชวนกินไอติมใช่ไหม อ๋อ อมไอติม ไอเราก็นึกว่าอะไร ตายแต่เพื่อน เฮ้ย โอ้ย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  นี่ผมยิงมันตายเหรอวะ ตายแล้วเหรอบนหลังคา ใช่เปล่า เอ้า ไอ้เหี้ย ตายเฉยเลย ชุดเดียว สัตว์เอ้ย เอ้า อะไรของกูเนี่ย ชุดเดียวตายเลยเว้ย เก็บก่อน เก็บก่อน เฮ้ย สวัสดีพี่กีน สวัสดีครับ แข่งชนะหรือเปล่าพี่ล่าสุดก็ครับผมได้สามแต้มครับ อยู่หลังบ้านแห่งหนึ่งนะ เดี๋ยววิ่งไปเดี๋ยวเสี่ยงว่ะ จะวิ่งดีไหม ลองดูเนาะ ในบ้านวะ ที่ห้องหน้าด้วย กูเดินออกไปกูจะตายไหมเนี่ย
สวัสดี เอเอกีนครับ
ไม่น่ากดค้างเลยวะ
กินสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่กินสวัสดีครับ
พี่กีนสวัสดีครับพี่ ผมไอดอลพี่พี่ ผมไอดอลพี่
เดี๋ยวผมไปหาที่บ้านนะพี่
ขอยิงได้เลยโอ้โห นานๆจะเจอตัวเนี่ย
มีคนอ้อมรั้วหน้าครับเดี๋ยวเราจะเติมสุนเติมยาหน่อย ห้องหลังล็อก
เอ็นออกเสียง
ไอ้เหี้ยแม่งพวกเดียวกันหมดเลยวะ เราต้องเก็บยาหนึ่ง มีคนอยู่กับเราคนหนึ่งนะ อยู่ฝั่งรถบ้านครับคนหนึ่ง อืมน้ำหนักเต็มอ่ะ ไปหมดแล้ว เดี๋ยวหาเซิร์ฟหน้ากันครับไปเซิร์ฟนี้เราพอละ อืม อีกสาม